สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะวันนี้ทองมีสามดาวเดี๋ยวมาติดตามคุณพอลี่ ติดตามคุณพอลี่ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้า คุณพอลี่ฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าเห็นหู หู หูกลมๆงามแห้งคุณพอลี่ว่าหูกลมๆนั่นคุณพอลี่เบิ่งว่าสิไปจับกระปูเบิง ผัดไปซองเบิงมันบ่แม่นกระปู มันเป็นกบ คุณพอลี่เห็นกบ ใหญ่ตัวหนึ่งคุณพอลี่ก็จับกบได้ค่ะท่านผู้ชม จับกบได้เอามาใส่ส่ง ใส่ส่งไว้ คุณพอลี่สิแปลเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับคุณพอลี่พร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับคุณพอลี่พร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพ่อลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อสาลีสวัสดีครับ
ก่อนบ่ได้มาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ วันนี้มีโอกาสเดินทางมาทั้งจังหวัดศรีสะเกษเลยแวะมาถามกับคุณพ่อเพิ่นว่า คุณพ่อเพิ่นได้ตัวเลขนี่ได้ยินยินข่าวเพิ่นว่าได้และล่ะสามตัวเพิ่นว่าซั่นไปฟังเบิ่งนำกันเนาะครับว่าสามตัวจะเป็นตัวใดเป็นตัวที่ท่านผู้ชม คิดไว้หรือบ่นะครับผมเนาะเราต้องไปฟังจากปากคุณพ่อพร้อมๆกันครับผม ฝันฝันว่าจังไดก็พ่อเว้าเว้าสู่ เอฟ ซีมันฟังหน่อยครับ
ฝันมื้อ มื้อคืนนี่ล่ะประมาณจัก สี่ห้าทุ่มหกทุ่มว่างๆนี่ล่ะ
ฝันมันมาได้ตัวนี้
ฝันมันมาเลยหูเมื่อคืนจูเจ้าเจ้าเลย
ครับ
ฝันว่าได้ไปในหนองหนองน้ำเก่าๆบ้านนี่มันมีหูหูหูจังซี่ พ่อใหญ่น่ะว่าหูกลมๆจังซี่ล่ะพ่อใหญ่ว่า
ครับ
ปะ หยอกเอากระปูนี่ไปจีก่อนนะพ่อใหญ่ว่าซั่น มันหูกระปูแล้วหูงาม
ครับ
พ่อใหญ่ไปเปิดออก มันมีกบอยู่หั่นตัวหนึ่ง
งวดก็งวดนั้นก็ฝันอันนี้ก็ไปอีหยังก่อนศูนย์เก้างวดนั้นเนาะ
บ่อันเก้าเก้าหกนั่น
<laughs> เออเก้าหกบ่งวดนั้น
เออ มานี่ พ่อใหญ่ว่าห้วยมันกบตัวนี้มันบ่แม่นกระปูตัวพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่ได้จับเลยนะกำบ่กบเลย
ตัวใหญ่อลาดเลยแม่นบ่
เออ มันเป็นบ่ออกคือลักษณะคือกบไง
ครับ
พ่อใหญ่กำแล้วบาดก็มาหาขาบาดเอาเหน็บพกไว้อย่างดีแล้วมันบ่ให้หลุดไปไสเลยนะ
ครับ
มา วะ ไป คือจังเลาะๆไปเห็นอันหนองหนึ่งโอ้บวกหนึ่งหน่อยๆมันเป็นโค้งเป็นห้างสิก็เลยพ่อใหญ่ว่า บ่มีอีกบ่จักโตกบไงว่าซั่นก็เลย ไปเอาข้ามเบิ่งสิก็คือจังมันตีงแต่ว่าหังไปหาหยังค้ำหาหยังบ่เห็น ก็เลยลูกเออหมอ เพื่อนหลังนี่มาว่าว่าก็ลึกเสด็จขึ้นหัวเมือเลย ก็เลย
อืม
ญาติจำบ่ได้กับป้านันบาดนี้ ผันตัวนี่ผันดีตัวนี่ว่า
ครับ
ได้พร้อมนะนะบ่บ่ได้รุดมือรุดตีนได้กบจับบ่บ่คือเถียวก่อน
จับมันคัก
จับจะเอาเน็บพกคัดแอนจริงๆ
อันนี้จริง
ครับ
โอ้
บ่คือเที่ยวก่อนว่าเห็นหูมันน่ะตัวนั้นเห็นแต่กบนางทั้งใต้คือเที่ยวเที่ยวนั้นเที่ยวนี้ได้จับเลย
โอ้เที่ยวนี้ได้ได้เที่ยวนี้ได้จับเลย
ได้จับกบน่ะหันหน้ามาหาเจ้าของ
ที่
อัน
เปิดใบตองเลยนี่สิเปิดเปิดหูมันขัวหูมันออกสิมันนั่งอยู่มันหันหน้ามาหาเจ้าของ
ครับ
มันก็บ่เต้นบ่หนี
ครับ
อยู่ซื่อๆ
อยู่ซื่อๆอยู่ก็เลยกำมาเลย
อืม
ว่าอีหยังหนอมันคือคันพ่อใหญ่แป๊ะมันก็ไหวโพดแม่นบ่ในมือนี่ก็หาแล้วเนาะกบมันก็จะก่อน
พ่อพ่อ พ่อพ่อสาลีครับ อันเดี๋ยวให้บ่าวแอมขอถามเลยนะครับจักหน่อยอันฮู้ฮู้กับปูกับฮู้กบมันมันได้อยู่นำกันบ่
บ่บ่บ่มีกระปู
ครับ
แต่แต่ว่าเห็นที่แรกนี่คล้ายๆกับปู
คือคล้ายหูกระปูหูกลมๆมันหูมันหูสีเนิ่นๆขึ้นจังซี่
อ๋อ
ครับโอ้
อ๋อ
เพราะว่าพ่อใหญ่คือจังพ่อใหญ่นี่อยู่อยู่ในฝั่งบวกเด้
ครับครับ ครับครับ
ในฝั่งหนอง
อืมเอ้ยมันเป็นไก่
บาดนี้พ่อใหญ่ก็เงยขึ้นบ่หูกระปูตัวนี่เอากระปูนี่ไปจีก็น่าว่าก็เลยสิไปย่อกันไปขัวขึ้นจังซี่ประกบนั่งอยู่หั่นพอดี
ครับ
โอ้โห
เออกบนั่งแล้วจับเลยบานกบนี่มือเบื้องนี้ล่ะเบื้องนี้ล่ะจับเบื้องซ้ายนี่
จับ ข้างซ้าย
เออข้างซ้ายนี่ล่ะจับ
เบื้องซ้ายแม่นบ่พ่อ
เออจับแล้วก็หาคามแล้วก็มาเหน็บใส่ปกผ้าไว้
โอ
จักให้แน่นปานใด
้
ครับ
เออ
คันไว้เนี่ยจริงๆเลย
เออแล้วว่าลูกเขยเพื่อนมันมาโวยวายโวยวายเมื่อคืนน่ะมาด่าเมียเพิ่นเรื่องหูเมือก็เลยบ่ได้หยังต่อไป
ตื่นทันทีเลย
เออแล้วตื่นขึ้นทันทีก็เลย
ครับ
จำได้ทันทีเลยเนาะพ่อ
เออ
<laughs>
เนาะ
ลำบากคักคักว่าเห็นมันโตมันนั่งในหูได้นี่ว่า
ได้จับพ่อ
ตัวตัวไหนล่ะพ่อ
มันน่ะจะฮะ
เอาแปลเลยครับให้คุณพ่อแปลเลยตัวไหนล่ะครับ
คือแปลนะคันพ่อใหญ่แปลน่ะพ่อใหญ่ก็สิแปลเก้าหกหกเก้าห้าเก้าเก้าห้านั่นแหล้วมีเท่านี้
เป็นยังว่าหกเก้าเก้าหกพ่อ
เอากบเนี่ยมันก็เก้า
ครับ
เออหูนี่มันสิมีห้ามีหก
หูห้าหูหก
เออ
เอาหูมันบ่เป็นศูนย์บ่
จักตัวนั้น
นี่ล่ะนี่ล่ะสิผิดพลาดตัวนี้อีกแล้วเนาะพ่อเทือง
เออ
เอ้าพอเที่ยงก็บอกไปเสียเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่หูมันก็กลมเด้
ครับ
หูบ่เหลี่ยมบ่หยังหูก็กลมจังซี่เออนี่
เออ น่าได้บ่
นั่น
เออ
ฮู้ฮู้กลมๆได้บ่
ครับ
เออมันสิศูนย์เก้าอีกซั่นบ่คือจังไดมันสิมาสิ
ว้ายศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์หกนั่นแหละศูนย์ห้าออกไปแล้วมันก็สิได้ศูนย์หกตัวเนาะ
เออเพราะว่ามือนี่มันก็ห้านิ้วแม่นบ่มือตัวจับนี่มันก็ห้านิ้ว
ครับครับ
ครับ
กำเต็มมือเลยล่ะ
จับห้าจับเจ็ด
เออ
ห้าเก้าหนึ่ง
โอ้แต่เลขงวดนี้อันปีนี้ศูนย์มาเกือบทุกงวดในพ่อเทืองเนาะ
ศูนย์มาแห้ง
แม่นศูนย์มาแห้งเด้อครับท่านผู้ชมก็พอเที่ยงนี่ว่าจังซั่นพอเที่ยงนี่ขึ้นมักแต่ศูนย์เนาะ
โอ้ยว่ะ
ห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าศูนย์
ครับ เว้นบ่เกินงวดหนึ่งสองงวดน่ะก็ศูนย์มาอีก
หนึ่งศูนย์เก้าโอนห้าศูนย์เก้าว่าซั่นติเนาะก็สัก
แม่น
เออห้าศูนย์เก้าคือได้บ่
เพราะ
ห้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เออ
จับจับ
หนึ่ง
ง่ายห้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเนาะ
หนึ่งห้าเก้า
ครับ
เออ
อ่ะบ่บ่แปลดอกครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมแปลเอาแต่ว่าพอเราแปลให้ละสองตัวเนาะ
ครับ
คุณพ่อสาลีมันแปลให้ละสองตัวก็คือเก้าหกเก้าห้าหรือว่าห้าเก้าหกเก้าครับผมเนาะ
ครับอย่าลืมว่ากบตัวหนึ่งอีกเด้อบาดนี้กบหนึ่งตัวเด้อบาดนี้
อืม
กบน่ะพ่อใหญ่ตีเป็นเก้าแล้วนะคนมันแปลไว้นะกบเก้า
แต่ว่าแต่ว่ากบแต่เก่ากับแปรมีแต่เก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บ่ได้คิดว่าจักตัวบ่จักตัวเนาะ
กะเที่ยวเที่ยวออกหกเก้านะครับก็กบเก้าเนาะเออ
อ่าก็บ่ได้ว่ามีตัวเดียวได้เนาะ
เออฮู้ก็เป็นห้ากับหกก็พ่อใหญ่ก็ดึงแต่เก้าห้าห้าเก้าบานหกเก้าเก้าหกก็บ่ได้ดึกติล่ะ
อืม
ครับ
<laughs> แต่ว่างวดนั้นงูมันเป็นงูเหลี่ยมๆมันบ่งวดงวดนั้น
เออฮู้เหลี่ยมๆ
งูงูบ่กลมจังซี่ได้ครับท่านผู้ชม <laughs> งวดนี้มันงูกลมบ่รู้อยู่เด้อท่านผู้ชมพิจารณาเอาเองเด้อ
กบนั่นก็งามโตใหญ่งาม
ครับ
กำเต็มมือเลยกำแล้วก็มาเหน็บพกไว้หาขามันแล้วก็มาเหน็บพกไว้
ครับ
อืม
ยามมันเสีย
อืม
ก็คือบ่มีแนวใส่แนวหยังน่ะคือจังนี่แม่นพกพานี่ล่ะว่า
ครับ
อยู่จริงๆเลย
อยู่เลย
ตีคิงบ่ได้เลข
<laughs>
เออจนหูเมื่อจนหู
ชุดนี้เข้าแล้ว
เขาแล้วเขา
เมื่อนั่นล่ะ
<laughs> ครับผม
แล้ว แต่ว่าพระอยากได้สามตัวก็ลองพิจารณาเอาเองเนาะความฝันของคุณพ่อซาลี่แต่ว่าสองตัวมันแปลให้แล้ว
ครับ
อ่าเก้าหกเก้าว่าสั่น
ครับผม
แต่ว่าไปแล้วก็กลับมานำเด้อครับท่านผู้ชมขึ้นบนกระลงล่างนํครับผมหาเก้าเก้าห้าหกเก้าเก้าหกประมาณนี้เนาะปฏิว่าเอ้ยเอ็ดแอดมินนึกบ่เห็นบอกว่าหาเก้าเก้าห้าปฏิว่าเนาะ
ครับ
เห็นแต่พอแล้วว่าหาเก้าหกเก้าปฏิว่ามันหาเป็นเก้าห้าปฏิโอ้ยปฏิว่าอีกฉะนั้นแล้วเข้าไปแล้วเขาต้องกลับน้ำครับผมขึ้นบนเขาก็ลงล่างเนาะ
ครับ
ถ้าสามตัวนี่เอาสิถามสิบัดนี้ถามนี่พ่อซาลี่นี่ล่ะผู้เราเราฝันให้เราแปลให้ถ้าสามตัวนี่พ่อจะแปลว่าเป็นตัวไหน
จานเป็นหาออกน่ะ
ห้า
อยากเป็นหาหาเก้าหาหกเก้า
ห้าห้าเก้าห้าหกเก้าแม่นบ่พ่ออืมอันนี้เป็นความคิดเห็นของคุณพ่อชาลี่เนาะ
ครับ
เพราะว่ามันมือนี่มันหาอยู่แล้วนะคิดว่ามือนี่หา
ครับผมเนาะ
ครับ
อืม
มันสิเป็นหยังไปอยู่บ่บ่เป็นน่ะ
หกมันมาจะใส่สันหก
หกนี่มันก็สิฮู้นะ
หูหก
โอ้หูนี่บ่หก
เออฮู้ห้าฮู้หกเนาะพ่อใหญ่แปลได้
หูห้าหูหก
โอ้งวดก่อนมันก็เป็นก็เป็นหูมันก็เป็นหกเนาะ
นี่ เออฮู้มันก็เป็นหกพ่อใหญ่แปลไปสั่น
อ๋อ
ครับครับครับ
ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมท่านใดบ่อยากแปลก็เอาตามคุณพ่อเรานี่ล่ะห้าห้าเก้าห้าหกเก้าถ้าตัดเลนก็ห้าเก้าเก้าห้าหกเก้าเก้าหกมีซ้ำนี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะหรือว่าจะหกกับเก้าเก้ากับหกตัวเดียวกันจังซี่วะ
อ่า
ครับ
เอาเนาะว่าแอมเนาะสิว่าจังซี่เจ้าเนาะ
ครับผมพ่อเทือง ครับแม่นครับผม
แต่ว่าท่านผู้ชมทั้งบ้านอาจจะแปลแตกต่างกับคุณพ่อชาลีก็อย่าลืมเด้อครับอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกท่านผู้ชมท่านดีนำแน่เนาะมันก็บ่แน่ได้บางครั้งก็บางคนก็แปลเขาตรงเป๊ะได้เนาะ
ครับพ่อเทืองแม่นอยู่ครับ
เห็นหลายคนอยู่เลยครับเห็นหลายคนอยู่ประเทืองเคยลงคลิปไปแล้วเพิ่นแปลให้ความฝันจังซี่ล่ะแปลให้ตรงเป๊ะอีหลี
ครับ ครับ
เอาสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อชาลีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ให้ความฝันดีๆตัวเลขเด็ดๆไปแบ่งปันให้ท่านผู้
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ
ชมแฟนช่องนะครับผม
ค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อสาลีคุณพ่อสาลีฝันว่าได้เห็นหูหูไข่หูกระปูก็ส่องเข้าไป เป็นกบใหญ่ตัวหนึ่ง คุณพ่อลี่ก็เอามือไปจับมือข้างซ้ายจับกบขึ้นมาเลยค่ะท่านผู้ชม จับแน่นอิงติ่งคุณพ่อลี่ว่า คุณพ่อลี่ก็แปลเป็นแปลเป็นเลขให้แปลเป็นเลขให้ห้าเก้าหกเก้า ห้าเก้าหกเก้า เลขสามตัวก็ห้าหกเก้า ห้าหกเก้า แต่แอดมินของเฮาแปลให้ห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์ ศูนย์นี่มาจากหูกลมๆ จับนี่ก็ห้า มือห้า กบก็เก้านะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมแปลเป็นเลขตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคโชคมั่นมาน เฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ